รู้สึกอุ่นใจที่มีหน่วยงานภาครัฐ เป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ ให้การช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิด สวัสดีครับ ผมพิชัย จงไพรัตน์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามคลาสสิกเวลเนส เจ้าของผลิตภัณฑ์เซนถั่งเช่าครับ เราตั้งใจใช้ถั่งเช่าเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะถั่งเช่าเป็นราชาสมุนไพรจีน ดีที่สุด แพงที่สุด ผมมีความมุ่งมั่นที่อยากเห็นคนไทยได้เข้าถึงสมุนไพรถั่งเช่าคุณภาพ ในราคาที่เป็นธรรม ปัญหาและอุปสรรคก็เกิดขึ้นตลอดในระหว่างการพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์ ในช่วงแรกที่ทดลองการเพาะเลี้ยงถั่งเช่า เกิดความเสียหาย เช่นการติดเชื้อทำให้ผลผลิตใช้ไม่ได้ วิกฤตต่อมาคือความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ เนื่องด้วยเราไม่มีผลงานวิจัยทดลองเป็นของตนเอง เพียงแต่อ้างอิงจากผลงานวิจัยทดสอบทั่วไปทำให้ผลิตภัณฑ์ขาดความน่าเชื่อถือครับ จนการเพาะเลี้ยงประสบความสำเร็จทำให้ได้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพสูง มีสารทางยาสูงกว่าถั่งเช่าธรรมชาติถึง หก เท่า แต่ราคาต่ำกว่าเกือบ สามสิบ เท่า เซนถั่งเช่าเพาะเลี้ยงโดยกระบวนการ จี เอ พี ทุกอย่างจำลองสภาวะธรรมชาติ แต่ที่ต่างคือเราให้สารอาหารที่ครบถ้วนเอื้อต่อการเจริญเติบโตของเห็ดถั่งเช่า ผมรู้จักศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเมื่อครั้งเข้าไปสัมมนาความรู้ เอส เอ็ม อี จึงทราบว่าเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อให้ผู้ประกอบการได้สร้างนวัตกรรมธุรกิจและผลิตภัณฑ์ครับ บริษัทก็ได้เริ่มขยายกิจการโดยเริ่มธุรกิจใหม่เป็นการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผมจึงนำโจทย์ธุรกิจนี้เข้าไปปรึกษาศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจอีกครั้ง ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจให้โอกาสในการเชื่อมโยงหน่วยงานการวิจัย เพื่อพัฒนาต่อยอดสินค้าให้มีนวัตกรรมที่ดี รวมถึงให้คำปรึกษาและชี้ช่องทางการตลาดให้ด้วยครับ ทำให้ผมในฐานะผู้ประกอบการรู้สึกอุ่นใจที่มีหน่วยงานภาครัฐ เป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ ให้การช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิด เข้าใจปัญหา จุดแข็งและจุดอ่อนของกิจการ อุทยานวิทยาศาสตร์เปรียบเสมือนเป็น one stop service ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมของผู้ประกอบการครับ เพราะเป็นหน่วยงานที่ประกอบด้วยทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน เช่นมีเครือข่ายนักวิจัย ครอบคลุมทุกสาขา มีทุนวิจัยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ จากการสนับสนุนของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจทำให้บริษัทมีโอกาสได้เข้าประกวด และก็ได้รับรางวัลจากสาขาต่างๆครับ เช่น รางวัลสุดยอดนักประดิษฐ์จากโครงการ Seven Innovation Award ปี สองพันสิบเจ็ด รางวัล Most Innovation Award ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นรางวัลนวัตกรรมระดับประเทศ ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ เป็นหน่วยงานสำคัญที่ผมคิดว่ามีความพร้อมและจริงใจ สนับสนุนผู้ประกอบการอย่างแท้จริง ในเรื่องของความประทับใจที่ผมมีต่อศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจก็มีอยู่มากมายครับ ถ้าจะสรุปรวมความสั้นๆ ก็คือผมประทับใจในความเอาใจใส่ และความเข้าใจธุรกิจของเจ้าหน้าที่ ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจครับ อีกทั้งทรัพยากรและความเชื่อมโยงที่ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจได้แนะนำหรือสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ เป็นแต้มต่อที่สำคัญมากครับ ที่ช่วยสนับสนุนผมและก็ธุรกิจตลอดมา สุดท้ายอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าการทำธุรกิจต้องเริ่มต้นจากเจตนาที่ดี เราต้องผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณค่าตอบโจทย์ผู้บริโภค การเป็นผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ต้องการสร้างนวัตกรรม ควรตั้งเป้าหมายระยะยาว และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั้นต้องยอมรับว่าเรามีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุน เทคโนโลยี บุคลากร การบริหารจัดการ ดังนั้นการเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐ ที่สามารถสนับสนุนผลักดันจุดแข็ง และเสริมจุดอ่อนของเรามีความจำเป็นยิ่ง ดังนั้นผมจึงเชิญชวนนะครับ ผู้ประกอบการที่ต้องการพัฒนาธุรกิจ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ได้เข้ามาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ เข้ามาบอกเล่าแผนธุรกิจของท่าน ให้เจ้าหน้าที่ได้ฟัง แล้วคำแนะนำดีๆ โอกาสในการเชื่อมต่อหลายสิ่งหลายอย่าง ก็จะตามมาครับ